ไปให้อาหารปลากันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าปลาดุกที่เฮาเลี้ยงไว้ใหญ่ส่ำใดแล้ว เอ้ย น้ำก็เขียวอล่ำทำอยู่ อันนี้ก็สิเป็นบ่อที่ว่าข้อยขุดเองเด้อพี่น้อง นี่ เริ่มใหญ่แล้ว แนมเห็นบ่พี่น้อง เด้ ตัวใดใหญ่ก็ใหญ่ บ่อนี้มีฮอดหอยเชอรี่ พู้นน่ะหอยเชอรี่ พู้นปลาดุกตัวใดใหญ่ก็ใหญ่ ตัวใดน้อยก็น้อย บ่อนี้อันที่จริงข้อยเลี้ยงอันปลานิลนำ เลี้ยงปลานิล เลี้ยงปลาทับทิม บัดนี้ปลานิลกับปลาทับทิมบ่ใหญ่จักเทื่อ ก็เลยเอาปลาดุกมาลง อันนี้ข้อย คันจำบ่ผิดน่าจะลงประมาณ 100 ประมาณ 100 โต ตอนนั้นซื้อมาโตละบาท เอ้ย แม่นบ่พี่น้อง โตละบาทหรือ 50 ตังค์ จำบ่ได้ล่ะ ปลาอันนี้ก็สิเป็นปลาจากร้านแมนพันธุ์ปลาเด้อพี่น้อง มีฮอดปลาหมอเห็นบ่ หมู่เจ้าเห็นบ่ เทิงปลาหมอเทิงปลาดุก ปลาหมอ 50 โต ปลาดุก 100 โต คันจำบ่ผิดเนาะ จักเดือนแล้วเนาะนี่ ตอนนั้นซื้อมาตัวน้อยๆ หนึ่ง อันนี้บ่ตัวใดใหญ่ก็ใหญ่ อันนี้บ่อที่แบบว่าข้อยขุดเองเด้อพี่น้อง ใส่จอบขุดมือ ขุดมือเลยค่ะ ใส่มือในการขุด เอาจอบลงมือเฮ็ดเองเลยค่ะ นี่ต้นบักมี่ ต้นบักมี่หัวแต่ออกหน่วยได้สองหน่วย เก็บกินเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง บ่ตัวใดใหญ่ก็ใหญ่ ไปไสล่ะ พุ้นเด้ อันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งปลาได้นี่ น่าจะเหลือแต่ปลาหมอกับปลาดุกแล้วล่ะ มีอันฮอดปลาหางนกยูง ปลาทอง ปลาทองปลาดุกน่าจะกินเบิดแล้วเนาะ เหลือส่ำนี้ล่ะพี่น้อง นี่ตัวนี้ใหญ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ลงไปแล้ว ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่ สวนผักของเฮาบ่ทันได้ปลูกหยังเลยปีนี้ ยังอยู่ในหน้าฝนอยู่เนาะ หน้าฝนอยู่มันปลูกผักยาก ข้อยก็เลยบ่ปลูก อันนี้ปลาดุกก็กินคือกันเด้พี่น้อง เขาเอิ้นอิหยังเกาะ แหนแดงบ่ ข้อยก็ตักให้มันกินเรื่อยๆ อยู่ เลี้ยงเทิงหัวอาหาร เทิงอันแหนแดง ลางเทื่อมีผักมีหยังเราก็มาโยนใส่ให้มันกินเนาะพี่น้อง ก็ประหยัดค่าหัวอาหารลง ใส่ละ ไปใส่เบิดล่ะ นี่ดี อันดี จักหน่อยลุงเพียรมาก็สิว่าต้มปลาเด้อนางเด้อ เพิ่นสิว่าได้ ต้มปลา ตำป่นปลา เพิ่นสิว่า นี่ล่ะ เลี้ยงไว้ถ้ารับแขกรับญาติพี่น้องนี่ล่ะ เลี้ยงไว้ถ้ากินเอง กินเองแหน่ แบ่งญาติพี่น้องกินแหน่ คันว่าให้ขายก็บ่ขายดอกพี่น้อง ข้อยให้หัวอาหารมื้อละประมาณ 2 กำถึง 3 กำมือประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ลางมื้อก็บ่ได้ให้เนาะค่ะ นี่เด้ ขึ้นมาละ ให้หลายโพดน้ำมันก็เน่า ปลามันกินบ่เบิด น้ำมันเน่า